เยอะมากเลยต้นไม้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสวยสวยอันนี้
โอ้
สวย หนาวหนาวหนาว2 องศา
<laughs>
2 องศา2 องศา แต่ว่าเราไม่หยุดนะ เราจะมาเอากิ่งไม้พวกเนี้ย ไปทำเขาเรียกอะไรวะ Christmas decoration หรือไม่ก็ julepynt อะไรของประดับอะของประดับ christmas ของประดับ christmas นะ จะไปทำหัวใจ หัวใจสวยๆบ่ได้เอามาง่ายๆได้หัวใจ เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้วอย่าจ่มเด้อว่างามบ่งามความงามมันอยู่ที่คนชอบ นะแล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มัน อีหยังนี่ อีหยังนี่โอ้ยเห็ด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 แก่ เห็ดเฒ่า
Pynte pynte.
เห็ดเฒ่าเอาไปประดับได้บ่ฮึ <laughs>
Og den
ไปดูไปดูหมูซะหมูซะก็สวยใบสนก็สวย
den. โอ้ย sjå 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 fina den der.
ของรักของรักของรักเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
มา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 เอามา เอามามาสิ
เอาด้วยนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
เอาของเรา โอ้ยเยอะมากเลย sjå sjå ของเรา
นี่ไงนี่ไงนี่ของประดับอย่างดี
โอ้det er oppe òg.
นี่ของประดับอย่างนี้นี่สวยงามสวยงามนี่เห็นไหมเนี่ย
เออ เออเออเออเอาจะเอาด้วยเอาเยอะมากนี่นี่นี่ด้วยนี่
อันนี้เหรอ
เออเออ
ต้องเอาตัดเอากิ่งเนี่ยนะจะได้มีที่เกาะ
โอ้ออกไปด้วยออกไป
แหม ไอ้คนอันยังเกาะคนมาเล่เบาเล่าวหาลังเทียกับเบาเล่าวหาลังเทียกับเบาไทยโอ้ยมันสวยอ่ะว้ายอันนี้สวยมากเลย
เออเออเอออย่าอย่าอย่าโอ้ย gratis gratis Sjuk.
โอ้ย มันเยอะน่ะอ่ะพอไหมพอไหม
เออพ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 อแล้ว
สวยไหมสวยไหม
เอานี่ด้วยนี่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 
ไหนบอกพอแล้ว <laughs>
โอ้ได้เปล่า
พอแล้วเนี่ยเห็นไหมเยอะแล้วหอบแล้วเนี่ย
เชื่อ
อุปกรณ์
Opp på fjellet.
ทำหัวใจวันนี้เราจะทำหัวใจ มาดูมาดูมาดูอันที่7แล้ว
Ja,
เราโชคดีนะเราอยู่ตรงแดดนะอยู่ในป่าก็มีเยอะนะแต่มันไม่แดดไงก็เลยขึ้นมาบนภูเขา
hvite.
ขึ้นมาบนภูเขาแล้วมันแดดกว่าแล้วมันอุ่นกว่านะ
Må sjå hjertet.
ดูนี่
Å, skeive hjertet.
<laughs>
<laughs> Sjå, litt mot solen det.
หัวใจหัวใจ หัวใจที่ อันนี้หัวใจเป็นมะเร็ง <laughs> อันนี้เจ้าของบอกว่าหัวใจเป็นมะเร็ง
Med litt kreft.
<laughs> หัวใจอกหัก
Sjå.
นะ
Å,
งามไหมงามไหม อันนี้ของเราเองสวยๆไหม
งามสิ อันนี้ สวยมาก
เนี่ย อุ้ยอุ้ยส่องดูดิอานะส่องดูดิ
เอ้ยย
ว้าวสองอันสองอัน
ู สองอัน i midten er ja, helt oppe, litt opp, litt opp.
ร้อน
ใช่ litt opp.
สวยไหมสวยไหม โอ้ ดูเฮเมกูบินดา
Jo.
Du kan trykke på bildet out.
ไม่เอาโอ้ยอย่าอย่า inte.
Trykk på bildet.
ไม่รู้มันยังไงวะ
โอ้ยเนี่ยสวยเนี่ยสวย มาโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
นี่นะ ได้เรื่อง
ได้แล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
โอ
ดูสวย้ไหมสวยไหม
สวยมากเลย
บ่ได้มาง่ายๆเด้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยเนี่ยฝีมือล้วนๆของงามๆทำอะไรอ่ะ
เออ
หาเอาแถวนี้ <laughs> หาเอาล้อมคางอ้อมแอวนี่ อ้อมคางอ้อมแอวนี่ เออตัดเอาตัดเอา
All bisschen
นี่ต้นไม้ต้นนี่ละเฮาเอามาเฮ็ด
เออมีทุกอย่างอ่ะต้อง
เป็น บิดไปบิดมาม้วนไปม้วนมามันก็สิได้ประมาณนี้แหละโอ้ยไม่เห็นเดี๋ยวดูดีๆก่อน เออเริ่มเป็นละ เนี่ยประมาณนี้แหละ บิดไปบิดมาม้วนไปม้วนมาตอนม้วนก็บ่ได้ให้เบิ่งเด้ นั่นผู้นึงก็ไปหาแนวมาประดับหัวใจว่าซั่นว่า หาแนวมาประดับหัวใจกำลัง ดึงเอาอ้อมข้างอ้อมเอวนั่นล่ะ ข้างอ้อมเอวนั่นล่ะเสียมาประดับหัวใจก็ได้ อยู่น้ำโพ่นนี่แหละค่ะโพ่นบักใหญ่ มีทุกอย่างสุแนวข้างๆเฮาเนี่ย อ่ะนายกขึ้นดูซิยกอันนี้ขึ้นดูซิสวยหรือยัง นี่ไงมันก็จะประดับอย่างนี้นะ สวย เออสวยอ่ะนะอันเขาเรียกอะไร Christmas bear นั่นเหรอ
เอออย่างนี้
คริสแบร์คริสแบร์ที่หันไกลเรียกคริสแบร์นั่นเหรอ
อืม
เออ เออใช่เออใช่เอา
เออ
สีแดงๆมาใส่มันก็จะได้สวยขึ้นเออ
เออใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ต้องบลันนิดนึงบลันนิดนึง
ม้วนไปม้วนมาอยู่เนี่ยนั่งอยู่นี่2 ชั่วโมงเนี่ยได้แล้วจากอันแล้วเนี่ย
2 ชั่วโมง
อันครึ่ง <laughs> ได้อันครึ่ง <laughs> ของเราก็ได้อันครึ่ง <laughs> อันที่สองยังไม่เสร็จดีว้ายสวยตะบันสวยมาก
โอ้
เออนี่คืออันแรกนะคะ นี่คืออันแรกชอบมุมนี้มากเลยเนี่ย สุดยอดอันนี้แหละค่ะ นำเสนอด้วยความภูมิใจ กิ่งไม้ของเรานะกิ่งไม้ห่างๆนี่แหละค่ะผู้หนึ่งกำลังหน้าดำคำเครียด <laughs> เฮ็ดตามเพิ่งได้พี่น้องเฮ็ดตามเพิ่งไผมันได้เดี๋ยวนี้แล้วแต่สิมัก อ้าวงมงมเศร้าเศร้า งมงมเศร้าแบน <laughs> ต้องการตัวช่วยเหรอสำเร็จแล้วหัวใจของเราแล้วเราก็จะ ถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ์เป็นที่ระลึกว่าเราได้ทำแล้ว อะไรแม่ <laughs> ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงบังพระอาทิตย์เลย เออนั่นแหละสวยมากเลยอีกสักสองข้าง
Bisa yang
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่ใส่อาร์มมัน เออหอนละหอนละอบ <laughs> จัดฉากจัดฉาก ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยโอ้ มันเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะนะ มันไม่เหมือนหัวใจ
Det var tung.